มาดูว่ามันคืออะไร มันคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุคำว่าแรงต้านเมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วเนาะว่ามันจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ยากใช่ไหมคะ แล้วก็มีทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะ ทีนี้ถ้า มาดูตัวอย่างนะคะ เราก็จะสามารถเขียนลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของแรงเสียดทานได้แบบนี้ ผู้หญิงคนนี้ค่ะ กำลังเข็นรถเข็นเด็ก ซึ่งมีทิศทางไปด้านหน้าหรือด้านขวานั่นเองใช่ไหมวัตถุเคลื่อนที่ไปด้านหน้า อ่ะแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นครูบอกว่าจะมีทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานมีทิศไปด้านหลังเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นทิศ ของแรงเสียดทาน ซึ่งตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ทำไมต้องมีแรงเสียดทาน
ให้ทำเนาะท้ายบทให้ทำ โอเคค่ะ นี่ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัดส่วนอาหารและพลังงานนะคะที่ร่างกายเราต้องการนะคะในหนึ่งวันเอาเป็นสำหรับคนไทยนะอ่าสำหรับคนไทยเรานะคะว่าอ่าต้องการอาหาร เท่าไหร่นะคะมาดูอันแรกเลยนะคะช่องอ่ามาดูตรงนี้นะคะนักเรียนขาอาหารที่ร่างกายต้องการเนี่ยเขาจะเรียกเป็น กิโลแคลอรี่นะคะอ่า อาหารที่ร่างร่างกายต้องการเนี่ยเขาจะเรียกเป็นกิโลแคลอรี่มีตัว K C A L นะคะกิโลแคลอรี่นะคะตัวนี้เนาะดูว่า คนในแต่ละวัยเนี่ยจะต้องการเท่าไหร่มาดูวัยแรกเลยนะคะอายุ หนึ่งถึงสาม ปี นะคะก็
อะไรนะ ที่เป็นเอ่อ อะไรฝรั่งอ่ะ ฝรั่งอ่ะฝรั่งชื่ออะไรนะ ที่ บุกเบิกผจญภัยอ่ะ มีมีคนหนึ่งหนูลองสังเกตนะ มีคนหนึ่งไม่รู้ชื่ออะไร
แบกิว
นะคะ เออ แบกิวอ่าปวีธิดา ขอบคุณค่ะ เหมือนแบกิวอะลูก ที่มันกินทุกอย่างในทะเลทรายอะ กินแม้กระทั่ง ขี้อูฐนะคะ พอลิสพอลิสหรือว่าพอลิสเป็นแบกิวส่งลงไปหนึ่งคน พอลิสอาสาเลยไม่ได้อะไรไปเลย พอลิสคิดว่าตัวเองจะอยู่เยอะอยู่รอดในทะเลทราย ได้กี่วัน
สองสามสัปดาห์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดมาก ทำยังไงล่ะ เอาอธิบายให้เพื่อนหน่อยสิหนูจะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงน้ำเพชร จากโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ในวันนี้ดิฉันมีแอปพลิเคชันดีควรมีติดเครื่องมาแนะนำทุกๆคนค่ะ แอปที่หนึ่ง แอป อี แกต Town ร่วมผจญภัยไปกับผองเพื่อนในโลกใบใหม่ของ อี แกต Town ที่เราผู้เล่นจะได้ดำดิ่งไปกับองค์ความรู้ด้านพลังงานในห้องเรียนสีเขียวและเกาะต่างๆใน Wonder World วิธีการดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Google Play และ App Store โดยการสมัครผ่าน Facebook และอีเมล ใส่ชื่อและรหัสผ่านผู้ใช้งาน รอรับรหัส และสามารถเข้าใช้งานได้เลย แอปที่สอง แอป Sensor for All แอปเกี่ยวกับการวัดดัชนีคุณภาพอากาศ ตำแหน่งที่อยู่ในประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะแสดงค่า พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ และค่า เอ คิว ไอ ในบริเวณที่เราอยู่ และยังแสดงค่า เอ คิว ไอ สูงสุดต่ำสุด สิบ อันดับแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ วิธีการดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Google Play และ App Store จบแล้วค่ะสำหรับการแนะนำแอปพลิเคชันดีควรมีติดเครื่อง ซึ่งตัวดิฉันใช้เองแล้วรู้สึกชอบมากๆ เพราะนอกจากจะได้ความรู้มากมายที่เกี่ยวกับพลังงาน สภาพอากาศ แล้วยังสนุกอีกด้วย ดิฉันอยากให้ทุกคนได้ไปโหลดมาใช้กันเยอะๆนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมนทาลิ้มธงชัย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่สิบสี่ ดิฉันมาจากโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน e g a t Town กับ Sensor for All หนึ่ง แอป e g a t Town เกมสนุกแถมได้ความรู้เรื่องไฟฟ้าด้วยค่ะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ ที่สอง แอป Sensor for All เป็นแอปเกี่ยวกับการวัดดัชนีในประเทศไทยและในประเทศเพื่อนบ้านและในจังหวัด วิธีการดาวน์โหลดเข้าไปที่ Play Store พิมพ์ พิมพ์ e g a t Town สาม กดติดตั้ง วิธีการเข้าเกม กดสมัครสมาชิก เติมอีเมล เติมรหัสและเติมรหัสอีกครั้ง วิธีการดาวน์โหลดเข้าไปที่ Play Store พิมพ์ Sensor for All กดติดตั้ง ขอให้ทุกๆคนสนุกกับเกม ขอบคุณค่ะ อย่าลืมมาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะ